มาเด้อพี่น้องเด้อแซ่บๆอีกแล้วพี่น้องก็ไปหน่อยวันนี้มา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  นี่เขาหุงลูกสาวเฮ็ดให้องแน่พุ่น สบายดีกันดู
สบายดีพี่น้องดีมากินเขาเด้อแสบแสบหลดกับเดือดแปลง
อืมพุ่น ปิ้งเป็ด ผัด น้ำพริกปลาทู น้ำพริกแมงดา พี่มาใหม่สดๆคักๆมาเบิ่งก่อนเบิ่งก่อนเบิ่งก่อนเป็นจังได ข้ามได้ที่จะบอก ป้าโทบ่เตียงเลยพี่น้องเลย ฝีมือใบน้อยล้วนๆ อ่าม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 าพี่น้องมา แซ่บๆคนหนึ่งจาน มามามา แซ่บๆตรงกันเด้อ มามาพี่น้องมาบัดนี้มาเรียบร้อยพี่น้องนี่ จวดจ้าดให้เบิ่งคักกันเนาะเห็นบ่บ่มีตีนพี่น้อง เลือดแปลงเต็มจานนี่ เขาหุงเด้มื้อนี้เด้พี่น้องเด้เขาหุง
เออตักน้ำแล้ว
กินกับน้ำพริกแมงดากันเนาะต้องต้อง อยู่เฮือนคือเก่าพี่น้อง อืม นี่ก็จะปวดตัว
อืมแตก
กล้วยมันอ่อนพอดีกิน
แตก
เหลือ
อุ๊บเจ
นี่มันมาแล้ว
อืม จ้า
มาเร็วมาเร็ว
กินเลือดแดงหรือ กินน้ำแน่เลือดแดง เป็นแต่แสบเหรอวะ
มามามาเบิ้งชิมคำแรกก่อน อืม
ขอโทษก่อนข้างหลังนะ
เออเออเออ
เออรักมาในห้องได้เลยเหรอ
น้องผักหน่อยครับ
มันหนักเลยนะ
เฮียมั้ง
กินกะปิ
ดีบ่มีบ่วะ
เป็นเย็บมือกันค่อยมันเลยว่ะ
ในจานในเฮือนครัวไปเอาปะ พอลงหาดูบ่วะในจานในเฮือนครัว
เอาจานมาเนี่ยไม่
หมาเบี้ยมึงอ่ะ
อันยังก็เอออยู่มากันเลยบ่รีบรีบบ่
พี่จริง ในจานในเฮือนครัวก็เหม็นน้ำมันวะ ปีเหม็นน้ำมัน
จักกะปีมันเออมัน
อืม
อืม
ลูกโดด คักคักแซ่บๆจวดเลย ปากเป็นไงวะ อันเลย เยอะเลยทั้งหมด
เป็นหยังกับข้าแขวอีหยังมากู
อืม
มึงก็ ตักแล้วมึงก็ยื่นไปกล้องมา
อีเด้อพี่น้องแซ่บๆด้วย
อืมเออนั่นน่ะมา แซ่บแซ่บแซ่บๆว่าสิ
ตัวนี้มันจะโมขับครับ
อืม
อืมเออนั่นน่ะ
จะบอกบอกแต่กี้
เออกูก็ลืม
คือบอกว่าอย่างมาก ตัว ให้ไปได้ ห้องมันหาพันเขาจืดยัง
แม่เอาสิทางไหน
หลาย
หยิบบด
ยายบุญไปใส่ ยายบุญไปบัน
พี่นี่แน่แม่
เออ ยายไปเฮ็ดเล็บเซเว่นยังไม่มา
พี่
เฮ้ย ไม่ครับ
เอาชีไหนแน่แม่
อืม แล้วเล็บไปมันติด
นะ เอาชีไหนแน่
เอาสิ่งไหนเนี่ย
บ่ได้มีแจ้บ่ปิ้งเป็ดนะ
หืมแม่
หมดเยอะครับ
มันตัวละ
ทุกเวลาบ่เงินหมูมันยังเข้าได้เพิ่น
อืม มันเข้าไปเรื่องของน้ำ
มันขับหางานคือคือมึงอ่ะ
ความได้นอนซ้ำ
สามโมงกลางคืนนี่บ่หรือว่าสามโมงบ่ายสาม